ชาตินะครับ เวลาที่เขาแห่แหนมาก็จะ ประกาศว่ารามนามสัจแห่นะครับ ก็คือ ไม่มีผู้หญิงร่วมครับ ผู้หญิงหมดสิทธิ์ในการที่จะมาร่วมพิธีเผานู่นนะผู้หญิงต้องไปรออาบน้ำอย่างนู้นมาลอยอังคารได้อย่างเดียว นะไม่มีสิทธิ์มาเผาบิดามารดานะครับ ไม่มีหน้าที่ในการมาเผา มีแต่หน้าที่ของลูกผู้ชายเท่านั้นนะครับ
ไอ้นี่มันกี่พันปีไม่เคยนับ
เขาบอกว่า 4,000 นะครับ เขาต่อเชื้อไว้ตลอดนะแต่ว่ามันอยู่ที่ข้างบนนะครับ มีอยู่ตรงซุ้มแดงข้างบนอย่างเดียวที่ ราชาสัปเหร่อเท่านั้นที่จะไปจุดได้นะครับ คนอื่นไม่มีสิทธิ์นะราชาสัปเหร่อนั้นรัฐบาลตั้งนะครับ อ้าวรับกระทงนะครับ นะ สวดก่อนก็ได้สวดก่อนนะครับนะ กระทงไปแจกก็ยัง เอางั้นเราก็สวดไปเรื่อยๆนะครับนะแจกเมื่อไหร่ก็วันนั้นนะครับนะตั้งนะโมพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะ